แม่ของพญาไฟกำลังตากหน่อไม้แห้งอยู่พี่น้องเอ้ย หน่อไม้แห้งหน่อไม้ยางป้าต้องฟอนกุมๆเนาะน้องของพญาไฟมาได้เลยพี่น้องทั้งหมดสิบหกคนพี่น้องไอ้ครอบครัวนี่นะอายุสิบสามปีแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยน้องพญาไฟนี่มื้อนี้บ่าวรัดได้เสื้อผ้าอาภรณ์มาฝากน้องเด้อ แสดงว่าพ่อเฒ่าก็ยังเก่งอยู่เนาะเลี้ยงลูกน่าเสียดายเนาะทุกคนเลยพญาไฟหน้าทางดังคมแบบหน้าคนอินเดียเลยแต่ว่าโชคร้ายเนาะเป็นคนพิการแต่ก็ยังดีเขียนหนังสือได้อ่านได้เขียนเป็นเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเมื่อสุขุสุคนเนาะที่อยู่ภายในประเทศและ อยู่ทั่วทุกมุมของโลกเนาะพี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปวิดีโอของบ่าวรัดตอนนี้อยู่ที่ เพื่อนของน้องพญาไฟเนาะวันนี้วันที่สี่สิงหาเดี๋ยวเบิ่งใหม่ แม่นแล้ววันที่สี่สิงหาสองพันยี่สิบสามพี่น้องเอ้ย บ่าวรัดก็เอาเครื่องจำนวนหนึ่งเนาะใส่รถซาเล้งมาใส่ล้อซาเล้ง โอ้ยฝนก็ตกหลายพี่น้องเอ้ยหยุดชั่วคราวตอนนี้หยุดแล้วหยุดชั่วคราวนะแต่ว่ายังครึ้มยังมืดครึ้มอยู่พี่น้องเอ้ยทางเข้ามาเป็นขี้ตมขนาดเลยค่าเนาะรถล้อซาเล้งนี่ค่ากระทึกเลยให้เด็กน้อยเขายูช่วยเนาะพี่น้องเนาะ เอาเครื่องมาเนาะเครื่องจากเอยลาสุราษฎร์ บ้านหนองให้นครหลวงเวียงจันทน์เนาะเพิ่นฝากมาเครื่องมือสองเนาะ เอามาบริจาคให้ครอบครัว น้องพญาไฟพี่น้องเอ้ยเป็น เจ้าหญิง นิทราเนาะเจ้าหญิงพิการนะนะพี่น้อง ตั้งแต่ สิบสอง สิบสามปีเนาะฮะกับปีนี้เริ่ม ย่างได้เนาะอายุเพิ่นสิบสามปีแล้ว นางพญาไฟพี่น้องเดี๋ยวไปพบกับเพิ่นเลยเนาะ สำบายดีสำบายดีพญาไฟ
สบายดี
โดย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 โอ้ นี่แหละพี่น้อง น้องพญาไฟเนี่ยคนนี้แหละนี่อ๋อมื้อนี้เริ่มย่างได้หลายกว่าเก่าเลยเนาะอ๋อ บ่ใช่ไม้กันเท่าก็ได้บ่พญาไฟเบิ่งมานั่งทางหน้าเบิ่ง ให้น้าบ่าวเบิ่ง อืมโดยโดยโดย อ๋อ จะนั่งอ๋อนั่งยอกๆก็ได้แล้วเนาะ อ๋อ โอ้ได้ใส่ซอยงามเนาะถือเนาะ <laughs> ใส่ซอยเอ้ยถือแข่งขวัญเนาะ อืมใส่ซอยค่ำคะได้บ่น้อง
โอ้สวยกันพละ
ใส่ซอยคำพลัง อ๋อโอ้สีร้อนแล้วเนาะนี่เนาะ อืม สีร้อนเลยนี่ โดยโดยแข่งขวัญเนาะ ของเก้บ่อ๋อ โดยโดย นี่แม่ของพญาไฟเนาะ แม่ของพญาไฟกำลังตากหน่อไม้แห้งอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งหน่อไม้แห้งแป๊บหนึง เออ หน่อไม้แห้งหน่อไม้ยางป้าต้องฟอนกุมๆเนาะ
โดยโดย
โดยโดยอ้อได้หลายเติบเนาะ หน่อไม้แห้งหน่อไม้ไผ่พี่น้องเอ้ยเอามาต้มได้ระดับใดระดับหนึ่งเอาออกมาแผ่ซับซับซับ ตากแห้งแบบนี้เนาะย่างไฟนี่ คงฝนตกเนาะคันฝนบ่ตกก็สิออกตากแดดได้อยู่ สองสามมื้อก็เก็บขายกิโลละแปดหมื่นกีบพี่น้องเอ้ย ประมาณร้อยกว่าบาทเนาะเป็นเงินบาทเงินดอลลาร์ก็ เงินดอลลาร์ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์เนาะ ห้าสิบเซนต์บ่เท่าใดว่าเขาเอิ้นบ่รัฐก็บ่เข้าใจปานใดเงินดอลลาร์เนาะ ประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอัตราแลกเปลี่ยนนี่หนึ่งดอลลาร์เท่ากับ หนึ่งหมื่นเก้าพันกีบประมาณนั้นแหละ ช่วงหลังๆนะมื้อนี้ก็บ่รัฐก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งอัตราการแลกเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ ขึ้นแฮงช่วงนี้ดีดโตขึ้นแฮงเนาะ อัตราค่าเงินดอลลาร์ ค่าเงินกีบก็ตกแฮงพี่น้องเอ้ย พญาไฟบ่เมื่อยบ่นางบัดนี้ บ่เมื่อยเนาะอ๋อโดยโดยโดย อายุสิบสามปีแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยน้องพญาไฟนี่มื้อนี้บ่าวรัฐได้เสื้อผ้าอาภรณ์มาฝากน้องเด้อเป็นเสื้อผ้ามือสอง ใส่ลิน ใส่ลินใส่เย็น มีตัวเก่าตัวใหม่เครื่องผู้ใหญ่เครื่องเด็กน้อยจำนวนหนึ่ง อันนี้ อ่าโต <laughs> แม่นน้องของพญาไฟมาได้เลยพี่น้องเอ้ยนี่ เราน้องในลานเนาะอ๋อน้องในลานแน่ สองสี่หกทั้งหมดสิบหกคนพี่น้องในครอบครัวนี่นะ เดี๋ยวไปรัด ไปเอาเครื่องมาให้ก่อนเนาะ สบายดีพ่อ นี่พ่อของพญาไฟเนาะ โดยโดยมาได้ใส่หม้องบ่
มาแต่เสียหญ้า
อ๋อ โดยโดยโดย นี่บรัดได้เครื่อง อ่าเสื้อผ้ามาฝากใส่ล้อสเล้งมามื้อนี้ นี่แหละ มือสองอยู่แต่ว่ายังไม่คักเด้ ยังไม่คักอยู่เพิ่นใส่แต่เทื่อหนึ่ง เทื่อหนึ่งเทื่อเดียวเนาะเพิ่นก็บ่ได้ใส่อีกเลย อยู่ในนี้สิมีของผู้ใหญ่เด็กน้อยนำเครื่องส่วนหลายมีเครื่องผู้ใหญ่เนาะ แล้วก็เครื่องวัยรุ่นน่ะนะเครื่องนี้ยังใหม่อยู่เป็นเครื่องมือสองแต่ว่ายังใหม่ของเอลาสุราช ผู้ใหญ่ใจดีชื่อว่าเอลาสุราช อยู่บ้านเชียงดาหนองไห้นี่แหละบ้านเพิ่นเนาะนครหลวงเวียงจันทน์ เพิ่นฝากมาบลัดกามาให้พ่อเฒ่านี่ให้ น้องพญาไฟเนาะแล้วก็น้องๆนี่เป็นผู้ใช้ผู้กกอายุจักปีก็ลูกพ่อเฒ่า
ชิงหม้อไปทางอ่ะ
สิบแปดปีเนาะพญาไฟลูกผู้ที่เท่าใดน้องพญาไฟนี่ผู้ที่สิบบ่
ที่สิบ
อ๋อเออ ทั้งหมดทันเท่าไหร่ก็สิบสามบ่ ลูกสิบสามคนเนาะ สิบสามสิบสี่พ่อสิบห้าแม่
โดย
สิบหกผู้หนึ่งแม่นไฟ
หกลูก
เออสิบหกทั้งย่าเนาะ
ย่า โดย
อยู่กันสิบหกคน ได้ข้าวเปลือกเจ็ดสิบซอบเนาะปีนี้เนาะ
หมด โดยโดย
หมด
หมดแต่เดือนเดือนสอง
อ๋อ โอ้โยคนหลายเนาะ
ผม
นี่กำลังกำลังกินข้าวแซ่บเนี่ย กีฬาเนี่ย
ยางเราไม่เราชื่อเข้ามา
เบิ่ง อ๋อขายน้ำมันแห้งในซื้อข้าวเลยแม่นบ่
ได้เลย เออเขา
โลนึงเท่าใดเดี๋ยวนี้แปดสิบคือเก่าบ่
โลนึงบ่
โดย
คือสิบห้าบ่
หกสิบห้าละ คือว่าเฮือนหลังนั้นว่าเจ็ดสิบห้าเฮือนหลังนั้นว่า
เออมันขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วเนาะน้ำมาแห้งน้ำมายางยางสองสามมือโอ้ฝนตกนี่ยังหลายมือเลยเนาะ
โอ้ย
<laughs> ฝนลิ้นหาก็มื้อนี้ไข่ๆแน่นนึงพี่น้องเอ้ย
โดย
แสดงว่าพ่อเฒ่าก็ยังเก่งอยู่เนาะเลี้ยงลูกฮอดสิบสามคน
โอ้ยเรียกก็เรียกพอระบาดซ้ำนี้แล้ว
ใหญ่หมดเลย สมควรอยู่
อืม
อาศัย
ไม่ได้อยู่ให้เรียกไม่ได้อยู่แล้ว
<laughs> เฮ็ดเวียกบ่ได้อยู่เลยแม่นบ่
เออทางหาทางชวนทางมือชวนมันชวนมอกแล้วยังบ่กุ้มแต่ละปีก็เลย
<laughs> โดยโดย โดย มาจากสวนมันมาจาก
เออ
หาหน่อไม้ยางเนาะ
เออหายางเลย
ยามนี้
เฮ็ดไปยังบ่กุ้ม
โดยโดยโยมันหลายลูกหลายคนเด้
อึดนะ ลูกหลาย
ลูกหลายคนพู้นแหล้วบัด ลูกใหญ่หมดพู้นแหล้วจังได้แห้งพ่อเฒ่าอืม
โดย
ลูกใหญ่หมดแล้วผู้ใดก็เป็นหาอยู่หากินแล้วเด้ ช่วยกันเลย สบายแล้วบัดนี้ลูกใหญ่ก็แล้ว
เออ สิบเจ็ดปลายปีเนาะง่ายหมด
อืม พญาไฟนี่บ่ได้อันนั้นเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ บ่ได้ซักไม้คันเฒ่าแล้วบ่
ครับ
ซักอยู่เนาะ
โอ้ย
อ๋อ คันย่างโดนๆย่างไกลต้องซักแม่นบ่ย่างไปโรงเรียนได้บ่ ได้เนาะอ๋อ
แถวบ้านนี่แหละ
ซักโรงเรียนย่างฮอดเนาะ โดยโดยอ๋อเป็นแข้งคดแข้งกระดูกคดกระดูกงอนะพี่น้องเอ้ย แข้งพญาไฟเนาะปีนี้โชคดีแล้ว ถือว่าเป็นข่าวดีนะพ่อเฒ่าเอ้ย
โดย
ย่างได้เนาะ
โดย
แต่เก้าสิบสองกว่าปี สิบสองปีปลายอันย่างบ่ได้เลยตอนนั้นบารัดมาช่วยเหลืออยู่โรงเรียน บวชเป็นจัวเป็นเณรได้ตอนนั้น บารัดเอาทีมพาทีมงานมาแต่นครหลวงเวียงจันทน์ มาช่วยเหลือตอนนั้นพญาไฟนั่งล้อเข็นอยู่
เลยนั่นแหละ
ย่างบ่ได้เลยตอนนั้นอายุน่าจะประมาณสิบปีตอนนั้นเนาะเก้าปีสิบปีแล้วตอนนั้นอายุพญาไฟ
โดยนั่นแหละ นั่นแหละตอน
ผ่านมานี้มาเจอปีนี้บารัดเห็นพญาไฟเริ่มย่างได้โอ้บารัดก็ดีใจนะเนาะบา บารัดบ่คิดบ่ฝันเลยว่าพญาไฟสิย่างได้นะ นั่งรอเข็นตลอดตอนนั้นแต่ว่ากระดูกนี่ยังคดคือเก่าเนาะ
โดย
หลังๆได้ยินข่าวว่า มันจะหักก็หักรถเนาะกระดูกนะ
เออเออแต่ตอนนั้นยังน้อย
อ่า
เออ
เป็นกระดูกผุพุยเนาะ
โอ้ย
อืมอยู่ๆก็หัก กระดูกมีดนะ กระดูกมีดกระดูกอย่างปีกนกนี่แหละพี่น้องเอ้ยกระดูก แข้งกระดูกขาเราก็อยากหักก็หักเราได้เมื่อก่อนนะพี่น้องเอ้ยจากนั้นก็เข้าโรงเรียนแล้ววันที่ยี่สิบปลายเนาะใกล้แล้วเด้ ใกล้สิเข้าโรงเรียนแล้วจักคนเข้าโรงเรียนลูกพวกเรา
ลูกว่า สาม
สามคนเข้าโรงเรียนเนาะอ๋อ
โดย
เรียนอยู่โพนม่วงพุ่น
โดย
บัดนี้ป .สี่ เนาะ
โดย
อ๋อแสดงว่าในหมู่บ้านนี่ได้แต่ป .สาม ฮอดแต่ห้องป .สามแม่นบ่ ไกลเด้อ ทีนี้ออกหาโพนม่วง สองสาม ลักพุ่นแหล้ว
เออ
ไกลเติบป .สี่ เนาะไปเรียนต่อป .สี่ อยู่พุ่น พออยู่บ้านนี่มันเป็นหมู่บ้านน้อยอะนะพี่น้อง ประมาณหก เจ็ดสิบ ร้อยปลายบ่ร้อยปลายครอบครัวบ่บ้านนี่
บ้านนี้
ฮะ ห้าสิบบ่
สี่สิบเก้าบ่ทางบ่ทาง
อ๋อคิดว่าร้อยปลายบ่แม่นเนาะ
อ่า
อืมบ่ลักคิดว่าร้อยปลาย
วิ่งห้า
เอ่อ สี่ห้าสิบนึงเนาะเป็นบ้านน้อยก็เลยอืมก็เสียโรงเรียนหลังใหญ่ก็กระเทินเนาะ
นี่ละ บ้านน้อย โดย
นักเรียนก็มีแต่ สองสาม คน พญาไฟกินข้าวแซ่บอยู่บ่น้อง แซ่บเนาะอ๋อกินข้าวแซ่บปกติ ห้องน้ำห้องในก็มีบ่พอ บ่มีห้องน้ำบ่ ปวดสุขาเฮ็ดจังไดเวลาปวดสุขาไปป่าเลยบ่
โดยนี่ละ
อ๋อ <laughs> ฝนตกฝนรินคือเมื่อวานนี่ที่ห้ามื้อหลังเนาะ
ป้า
ยากขนาดแล้วเนาะ
อยากเออ
บ่จักยุงครบบ่จักหิน
อยากนำ
บ่จักเปียกฝนแล้วเนาะ
โดย
อืม โดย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  โอ้สมควรเนาะ คันว่าพญาไฟไปเรียนที่พุ่นต้องได้ไปส่งแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
ขี่รถเองก็บ่เป็นเด้บัดนี้เนาะ ความสูงประมาณเมตรหนึ่งหรือแปดสิบเซนนี่แหละพี่น้องเอ้ยความสูงของพญาไฟ ลูกยืนมาแล้วพญาไฟ โดยโอ้ คดเลยเนาะนั่นกกขาเนี่ยคดและกระดูกคดพี่น้องเอ้ยขออนุญาตเลย มันเป็นอันนั้นเลย อืมลองย่างมาเลย ได้บ่พญาไฟย่างได้บ่ บ่ได้เนาะคัดคัดใส่ไม้ได้เนาะ โอ้ไม้อยู่ใส่พะเฒ่า เอามาเอาไม้มา นั่งดนยันอันนั้นนะ ต้องดูโอ้ฮันเด้เอามาให้แน่ เออใส่ไม้กันเท้านี่ล่ะอืม คันคันยืนชั่วคราวได้อยู่เนาะ ปะหั้นแหล้วมันบ่เปิ้นดอกพญาไฟเอ้ย มันมีชิ้นใหม่ชิ้นหยังนำได้อยู่หั่น อ๋อโดยโดยโดย มักลิ้นไม้อยู่หั่น อ๋อ น่าเสียดายเนาะทุกคนเลยพญาไฟหน้าทางดังคมแบบหน้าคนอินเดียเลย หน้าตาแบบคนอินเดียเลยพญาไฟ
พูดไหนเหรอ
อืมแต่ว่า
ถ่ายมา
โชคร้ายเนาะเป็นคนพิการ แต่ก็ยังดีอย่างใดเนาะเขียนหนังสือได้ อ่านได้เขียนเป็นเนาะ โอเคฮู้หนังสือได้พญาไฟได้พี่น้องเอ้ย โดยโดยโอ้ซุมนังกินหมากผางเนาะเป็นตาแซ่บเว้ย <laughs> ซุมผู้บ่าว <laughs> นี่แหละเครื่องก็ส่วนหลายมีเครื่องใหม่เครื่องหยังเด้อแม่เด้อ เพิ่นใส่เพิ่นคนในเมืองเนาะเพิ่นใส่มีแต่เทื่อเดียวซื่อบางโตก็เป็นชิ้นใหม่คือชิ้นใหม่เพิ่นก็ใส่เทื่อเดียวเสื้อก็ใส่เทื่อเดียวแล้วเพิ่นตัดใหม่แล้วนะเพิ่นแบบคนมีเงินน่ะนะเพิ่นก็เลยบ่ใส่แล้วเพิ่นตัดใหม่แล้วเพิ่นฝากมาให้บารัดให้บารัดเอามาแจกจ่ายบริจาคสบายใส่นุ่งงามเลยนุ่งไปดองไปหยังไปผูกคอต่อแขนนุ่งไปบุญก็ได้โอเค
ขอบใจขอบใจ
คักเลย
เบิ่งแยงนางพญาไพให้อยู่ดีมีแห้งให้คำให้แข้งลูกว่าวแล้วกันโดยจะถึงอยู่ดีมีแห้งลูกเอ้ยเบิ่งแยง
โดยโดยโดย บ่บ่เป็นเนาะ โดยโดยโดย
เป็นห่วงเป็นใยนางพญาไพก็ให้
โดยโดย
ทั้งลูกพัฒนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นให้หาเงินมือระดับให้หาเงินขอบนี้ต่อไปให้อยู่ดีมีแห้งคำแข้งลูกแข้ง
โดยโดยสา ธุ โดยโดยโดยสาธุ
สาธุสาธุ
เด้อบาลัดกลับแล้วเด้อบัดนี้
โดย
เอาก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิบ่ยาวปานใดเนาะพี่น้องเนาะก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเด้อและก็ที่สำคัญคอมเมนต์เนาะแล้วก็ช่วยเบิ่งโฆษณาช่วยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพอสิเป็นกำลังใจให้บาลัดได้เฮ็ดคลิปช่วยเหลือสังคมต่อไปเนาะเฮ็ดดีต่อสังคมไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบใจ
ลาทุกคนไปก่อนสำบายดีบ๊ายบายพญาไพบ๊ายบายเออย่างไว้แข็งแฮงแฮงกว่าเก่าบัดนี้
ขอบใจ โด